five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ สวัสดีครับ five minutes ครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Deadwood ในองค์กร นะฮะว่าเรา จะมีวิธีการบอกได้ไงว่าคนไหนเป็น Deadwood แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็น Deadwood ซะเองเนี่ยนะฮะเราจะแก้ไขยังไง ซึ่งจริงๆต้องบอกว่า five minutes ตอนนี้ได้ มันเป็น part หนึ่งที่พี่เล้ง เอ็ม เอฟ ที่ผมลงเทปของพี่เล้งไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ได้ได้พูดประเด็นนี้แล้วผมรู้สึกว่าเออเออประเด็นนี้น่าสนใจก็เลยอยากจะมาชวนคุยแบบสั้นๆเฉพาะไอ้คำว่า Deadwood เลยเนี่ยว่าจริงๆแล้วมันมีวิธีการ identify ยังไงจริงๆมีเยอะมากนะครับแต่ว่าผมกรุ๊ปหัวข้อหลักๆมาให้ประมาณนี้หนึ่งคือไม่มีแรงจูงใจและการกระตือรือร้นในการทำงานก็คือแบบเหมือนสั่ง A ก็ทำ A อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือหรือแบบบอกไปก็ทำแบบทำบ้างไม่ทำบ้างอะไรคือเหมือนแบบไม่อยากจะทำให้มันสำเร็จอ่ะเออใช้คำนี้แล้วกันนะครับทำส่งๆไหมว่างั้นเถอะนะครับ สองคือไม่ยอมพัฒนาทักษะใหม่ๆอันเนี้ย ค่อนข้างชัดเจนนะฮะว่าว่า คือบางอย่างคือคนเราทำงานอ่ะใช่ไหมมันมีของใหม่ตลอดยิ่งช่วงนี้ของใหม่เยอะมากใช่ไหมเราก็ต้องพยายามพัฒนาทักษะของตัวเองเสมอ การพัฒนาทักษะก็จะเป็นการเรียนด้วยการไปเทรนก็เรื่องนึงนะฮะแต่การลงมือทำในงานนี่สำคัญมาก คือถ้าเราไม่ยอมลงมือทำในงานเลยเช่นตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครงานทำงานอยู่ในออฟฟิศแล้วยังไม่ได้ลองใช้ เอ ไอ เลยเนี่ยนะฮะผมว่าอันนี้อาจจะเป็นก็อาจจะเรียกได้ว่าอยู่ในกลุ่มนี้ถ้าเกิดว่างานคุณมันเกี่ยวข้องนะงานแค่ทุกงานตอนนี้เกี่ยวหมดก็อาจจะแปลว่าเราไม่อยากพัฒนาทักษะใหม่ๆนั่นก็เป็น identify อันหนึ่งนะครับอันที่สามคือทำงานไปแบบเดิมๆอย่างเงี้ยไม่มีความคิดสร้างสรรค์อะไรเพิ่มเติมก็คือแบบ ฉันทำมาแบบนี้สิบปีสิบห้าปีฉันก็จะทำแบบนี้เรื่อยไปทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย งานเรามันสามารถพัฒนาได้เสมอนะครับ สี่ไม่มีส่วนร่วมกับกิจกรรมของทีมไปประชุมก็ไม่เคยมี input ไม่เคยอ่านไปว่า agenda เขาจะคุยอะไร ไม่สนใจมีอะไรคืออะไรที่ทำงานเป็นทีมเวิร์กอ่ะไม่ทำนะครับห้าคือผลงานต่ำกว่ามาตรฐานอย่างต่อเนื่องนะครับผลงานต่ำกว่ามาตรฐานอย่างต่อเนื่องแล้วก็หกก็คือขาดความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายก็อาจจะเช่นส่งงานช้าหรืออะไรแบบนี้นะครับ จริงๆมันมีอีกนะฮะแต่ว่าอันนี้ผมคิดว่าเป็นหกกลุ่มใหญ่ๆทีนี้ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณกำลังจะเป็น Deadwood หรือเป็นอยู่นะครับ จะทำยังไง อันแรกเนี่ยคุณต้องหาแรงบันดาลใจหรือเป้าหมายใหม่ในการทำงาน งานเดิมนี่แหละแต่จะต้องหาวิธีการทำงานใหม่หรือมองมุมใหม่ๆที่มันมีแบบให้มันมีแรงบันดาลใจมากขึ้นนะครับสองคือต้องพัฒนาทักษะของตัวเองนะฮะ ซึ่งอันนี้จริงๆเราง่ายมากเลยนะฮะเป็นอะไรที่ง่ายมากเพียงแค่คุณตั้งใจนะครับของมันมีให้เรียนเยอะสุดๆมีให้เรียนเยอะมากเยอะเยอะจนไม่รู้จะว่าไงนะฮะคือมันมีเยอะทุกที่จริงๆนะฮะของฟรีของไม่ฟรีมีหมดมีให้เรียนหมดนะครับสาม ต้องพยายามมีส่วนร่วมในความคิดริเริ่มใหม่ๆ หรือว่าโครงการใหม่ๆขององค์กรนะครับสี่คือขอ feedback ฮะ ขอ feedback หน่อยว่าเอ๊ะเราจะพัฒนาปรับปรุงงานของเราได้ยังไงบ้างนะครับ ห้าคือตั้งเป้าหมายทั้งระยะสั้นหนึ่งเดือนสามเดือน รวมถึงระยะยาวในเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือต้องต้องมีต้องเปิดรับการเปลี่ยนแปลงอ่ะมีพัฒนาต้องพัฒนาทักษะเชิงบวกที่จะรับกับการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น เพราะผมกำลังจะบอกว่าตอนนี้การแข่งขันในโลกธุรกิจไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันสูงมากนอกนอกจากว่าจะเป็นพวกธุรกิจที่เป็นแบบสัมปทานผูกขาดอันนั้นตัดทิ้งไปก่อน แต่ธุรกิจอื่นๆน่ะที่ไม่ได้มีแบบว่าการปกป้องจากสัมปทานหรือการการผูกขาดหรือว่าหรือว่า license ต่างๆของรัฐที่จะทำให้คนอื่นเข้ามายุ่งกับธุรกิจคุณไม่ได้เนี่ยธุรกิจพวกนี้การแข่งขันสูงหมดนะครับคำถามก็คือการแข่งขันสูงเนี่ยเขาจะทำไงเขาก็ต้องการ high performer แล้วยุคนี้เนี่ยยิ่งมี automation เข้ามา ยิ่งมีการใช้ เอ ไอ เข้ามาและ เอ ไอ adoption มันจะเร็วมากนะ สองสาม ปีนี้เราจะเริ่มเห็นนะครับ ตอนนี้หลายองค์กรเริ่มใช้ เอ ไอ adoption เข้ามาแล้วเนี่ยนะฮะมันเริ่มมาลดจำนวนคนที่จำเป็น หลายองค์กรตอนนี้ขยายงานขยายธุรกิจโดย freeze head count แล้วกำลังจะเริ่มลด head count แล้วด้วย อันนี้ผมได้ยินมาจากผู้บริหารระดับสูง สองสาม คนละนะที่ไปนั่งกินข้าวกันมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมไปกินข้าวกับ Executive เยอะมากหลายคนมากเป็นบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้น แล้วเขาก็พูดตรงคือธีมตรงกันหมดเลยพูดแบบนี้หมดเหมือนกันเหมือนกันหมดเลยนะฮะแล้วถามว่าถ้าเขาจะเอาคนออกจะเอาใครออกก่อน ก็ต้องเอา Deadwood ออกก่อนอยู่แล้วนี่มันแน่นอนเพราะว่า value น้อยเพราะเราถ้าเรารู้ตัวว่าเราเป็น Deadwood ต้องรีบแก้ไข อันนี้พูดจริงนะฮะไม่ได้ล้อเล่น serious เพราะว่าทุกวันนี้ไอ้คำว่า job security นี่มันไม่เหมือนเดิมนะนะฮะมันไม่เหมือนเดิมมุมมองของผู้บริหารต่อเรื่องนี้ก็ไม่เหมือนเดิม อันนี้ผมพูดได้เลย แต่ว่าเราจัดการตัวเองได้ถูกไหมเรื่องนี้เราจัดการตัวเองได้นะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็น Deadwood อยู่เนี่ยก็ต้องรีบจัดการนะครับ ในขณะเดียวกันองค์กรเองก็จำเป็นจะต้อง identify Deadwood เพราะนั่นคือสิ่งที่กำลังถ่วงองค์กรอยู่ แล้วเราต้องทำให้คือจัดการไม่ได้แบบว่าต้องให้ออกนะ แต่หมายถึงว่าต้องทำให้เขาหายนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับ สวัสดีครับ
five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที